สวัสดีค่ะ คนสวยโทรหาใครคะ เขารับสายไหมคะ โอ้ มีคนรับสายไหม มีคนรับสายไหมคะ โอ้ เอา ถ้าขาดจะทำยังไง หืม ถ้าขาดจะทำยังไงคะลูก โทรให้ใครช่วยเหรอ มีคนมาช่วยไหมคะ มีใครช่วยไหมคะ โอ้ เปิดยังไงเนาะ ไหนไม่เปิดให้เนาะ โอ้ ดีใจเหรอคะ ว้าว ได้ออกมาแล้ว ออกมาแล้วค่ะ โอ้ มาปิดให้มามีได้ไหม ปิดได้ไหมคะ เออ ลองปิดสิ ปิดได้ไหมคะ ปิดยังไง อย่าทำพังนะ ไหน เอาปิดจิ เอา อะไรคะ จะทำอะไรคะ น้องเซนจะทำอะไร <laughs> ไหน จะทำยังไงอะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรคะ